ถ้างั้นนายก็เป็นคนที่ฆ่าผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ของฉันงั้นสินะ ฉัน คนที่กล้ายุ่งกับดินแดนของฉัน มันจะต้องตาย ยา ตายซะเถอะ แกคิดจะหลบการโจมตีของฉันงั้นเหรอ นาย ฆ่าระดับพระเจ้าได้เหมือนฆ่าหมูฆ่าหมา นี่คือพลังที่แท้จริงของคนที่เอาชนะระดับเซียงเทียนได้สินะ เฉินเปาซาง มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฉันจะทำลายสำนักเป๋าซวนของแก แล้วก็จะล้างแค้นให้กับศิษย์น้องของฉัน แล้วก็คนอื่นๆ พวกเขาทำตัวเองนะ ฉันปล่อยพวกมันรอดไปไม่ได้หรอก
เทียนสิงจือ ฉันได้ยินมาว่าความสามารถของเขาคือการควบคุมสายฟ้า เขาสามารถถึงระดับเซียงเทียนได้ มีวิชาขั้นศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่า ปักษาสายฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ นายคงจะยังไม่เคยเห็นระดับเซียงเทียนที่แท้จริงสินะ ตายซะเถอะ หายตัวได้งั้นเหรอ ก็แค่วิชาระดับต่ำที่เรียกว่า ปักษาพายุอัสนีระดับแรก ถ้าไม่ใช่เพราะนายเกิดมามีสายฟ้าและพายุ นายก็บ่มเพาะวิชานี้มาไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่าวิชานี้มันไร้ประโยชน์ แกโกหก ตอนนี้เทียนหมิงจือโกรธซะแล้วสิ การต่อสู้นี้ใครจะเป็นผู้ชนะงั้นเหรอ เฉินเปาซางคงจะโชคดีที่สามารถบ่มเพาะด้วยวิธีบ่มเพาะอมตะได้ แต่น่าเสียดายที่เขายังไม่ถึงระดับเซียงเทียน สุดท้ายแล้วเขาก็เอาชนะเทียนหมิงจือไม่ได้ แต่ในมือของเทียนหมิงจือยังมีไพ่ตายอย่างปักษาพายุอัสนีอยู่ แต่ฉันเดิมพันข้างเฉินเปาซาง หยานชเวเคยบอกว่าเธอมีสามีชื่อว่าเฉินเปาซาง เขามีความสามารถในระดับฆ่าคนที่ระดับสูงกว่าตนเองได้ คนคนนั้นคือคนที่เธอพูดถึงหรือเปล่านะ ฉันบอกนายแล้วไงว่านายไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับวิชาของนายเลย นี่มันเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน นั่นเป็นเทียนหมิงจือเชียวนะ แม้แต่ระดับเซียงเทียนก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้ เขาเกิดมากับพลังพายุสายฟ้า แต่เฉินเปาซางกลับทำเขากระอักเลือดได้เชียวเหรอ ฉันจะฆ่าแก ดาบสายฟ้าสวรรค์นี่ เขากล้าเอาอาวุธเวทมนต์มาที่นี่ด้วยเหรอ นั่นมันอาวุธเวทมนต์ระดับสูงเลยนะนั่น ตายซะ ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ ถ้านายต้านการโจมตีของฉันได้โดยไม่ตายได้ ฉันจะไว้ชีวิตนายก็แล้วกัน แย่แล้ว เป็นไปไม่ได้ เขามีพลังมากขนาดไหนกันเนี่ย
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะการเกิดใหม่ของชายผู้เป็นอมตะตอนที่ 335 หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ